สวัสดีค่ะ มาอัปเดตปลากัดป่าที่สั่งซื้อผ่าน Lazada เมื่อ อี พี ที่แล้วกันค่ะ อายุปลาก็ประมาณ สี่ เดือน กินเก่ง สดใส และร่าเริง ปลากัดป่าโดยธรรมชาติสามารถถอดสีได้ เมื่อปรับตัวได้และเจอกับปลากัดด้วยกัน การหวงถิ่นช่วยเร่งสีให้สวยงามได้เร็วขึ้นค่ะ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ